เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมอยู่ในรายการวรกชนวิลก็ Channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามารับของฟรีที่แบบว่าหนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยได้ได้รับของไปเลยนะครับผมคุณผู้ชมผมบอกเลยว่า เอาง่ายมากๆ แล้วก็เป็นของที่น่ารักมากนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอเทมชิ้นนี้มันจะกดรับฟรีได้นานเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะคุณผู้ชมนะใครที่หลงเข้ามาดูคลิป WinRocker ครั้งแรกนะครับผมช่องเรามีการแจก Robux ด้วยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดนะครับผมคุณผู้ชมเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วมาดูกันนะครับผมสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยนั่นก็คือเข้ามาที่ช่อง search ครับพิมพ์ WKC แล้วคุณ search เป็นกลุ่มนะครับใน Roblox นะครับผมนี่เลยนี่เลยนี่เลย WinRocker WKC คนอยู่ ห้าหมื่น คนนะครับผมเข้าให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าผมจะแจก Robux เนี่ยในกลุ่มนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นกดเข้ากันไว้ให้เรียบร้อยนะหรือว่าถ้าสมมติว่าคุณมีเหลือสักสอง Robux นะครับผมมาอุดหนุนเสื้อของผมได้นะครับผมเริ่มต้นที่เป็นสอง Robux เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะอันนี้คอลเลคชันใหม่นะครับผมมาจัดกันได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมอ่าคุณผู้ชมครับผมวิธีการรับนะครับผมให้คุณมาคลิกที่ Avatar Shop นะครับผมหลังจากนั้นครับผมให้คุณไปที่ Accessory ครับนี่กดคำว่า Accessory นะแล้วก็กดตรงนี้เป็น Recently Update ครับผมถ้าสมมติว่าคุณกดแบบนี้แล้วยังไม่ขึ้นไอเทมแบบนี้ใช่ไหมครับผมให้คุณมาติ๊กคำว่า Roblox นะครับผมนี่เลยแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นี่เลยครับผมคุณผู้ชมของฟรีนะครับผม Too Cool Too Cool Koala นะครับผมนี่เลยของฟรีนะครับผมรับได้ถึงวันไหนเนี่ยโอ้ถึงวันที่ สิบหก นี้เองคุณผู้ชมแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้วันที่ สิบหก แล้วนี่นะอ๋อมารับได้วันนี้ถึงวันที่ยี่ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ครับผมแค่ประมาณ หก วันเองคุณผู้ชมอ่ะคุณก็กดรับมาเลยนะครับผมหรือว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่อยากกด accessory เลยเนี่ยคุณเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ที่ใต้ description ข้างล่างนี้นะครับผมคุณผู้ชมคุณเข้าลิงก์มาปุ๊บคุณกด get ได้เลยนะครับถ้าสมมติว่าคุณ get ไม่ได้เนี่ยมันอาจจะเลยตรงนี้แล้วหรือว่าคุณลืมล็อกอินนะครับนี่แหละครับผมคุณผู้ชมของเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Too Too Cool Koala นะครับผมนี่เลยผมกดใส่แล้วนะครับผมนี่พอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะปิดตาเราเห็นป่ะโอ้โหโคตรเจ๋งเก่งเลยอย่าลืมมากดรับกันด้วยแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค the last one guy don't forget to subscribe my channel ครับ see you later peace.